ฮัลโหลฮัลโหลโลเทสโลเทสนะคะลูกค้า มาเป็นยังไงก็บ้างกับความร้อนนะคะ ความร้อนแรงของแสงแดด ความร้อนแดงของแสงแดดวันนี้ ร้อนมากหนึ่งต้นล้มไปแล้วนะครับท่านหนึ่งต้นนะครับ ล้มง่ายมากนะครับ เพราะว่าฝีมือของทีมงานนิชาค้าไม้ รับรอง เชื่อ แค่นี้ไม่สะทกสะท้านกับ ฝีมือของเรานะครับ
ขึ้นมาที่น่ะแล้วได้
ทั้งหมด
แบกตัวล่างขึ้นมาแล้ววะ
สวยๆเลยนะครับ ทั้งหมด
เสาล้มทับ
12 ต้นยาวๆสวยๆนะคะ หน้า6 ครึ่งนะคะ ยาวๆสวยๆเลย ต่อมา
เชือกเยอะๆคนละมั่งเนี่ย
โค่นแล้วไม่ต้องไปขุดแล้วพี่ว่า เอาดึงดึงดึง
นั้นทำท่าจะโยนไปลึกขนาดพี่เดียว โอ้โห
เอาเชือกไปมัดดูที่น่ะ
แล้วลืมเลย
นี่นะคะเป็นไงคะสวยๆเลยเสานะคะ แน่นทุกต้นนะคะ ลูกค้าแน่นทุกต้น
โซ่ไม่ได้ใช้เลยเอาเก็บขึ้นมาซะนะ
ไม่ต้องใช้เลยนะ
น้อยมาอีกแล้วเปลี่ยนรถมาอีกแล้ว
บ้านเราไม่เท่าไหร่ถ้าที่ตากแน่นอน ที่ตากก็แน่นอน
เอาเรื่องเล็กหน่อยเด้อเรื่องเล็กหน่อยเด้อไม่ไหวแล้วมาหลายเดี๋ยวจะมารอบสองไม่ไหวเด้อ
ค่ากาแฟเท่าไหร่อ่ะจ๊ะ
เพราะว่า
5 บาท
บำรุงกาแฟกันแล้วเด้อบำรุงกาแฟกันแล้วเด้อลูกน้องพี่เร่งๆหน่อยครับเร่งๆหน่อยครับ
เดี๋ยวมาอีกแล้ว
เดี๋ยวจะมาอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้มา เอาค่าน้ำร้อนน้ำชาไปแล้วนะครับ เราก็ช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อยช่วยเหลือกันนะครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไปนะครับ อันนี้เรามาขายเสาสวยๆกันดีกว่านะครับ ในราคาที่แบบว่าจับต้องได้เบาๆเบาเบาเหมือนนุ่นนะครับ เบาๆนะครับ ราคาแล้วว่ายกขึ้นรถก็เบาๆนะครับ ประเด็นนี้นะครับ ลูกน้องบอกว่าไม่เบาเลยอย่างนี้อีกแล้วนะครับ
ตาย
นี่แหละครับ
ที่หลังด้วย
เอาเข้าไปครับ ลูกน้องเราขุดเข้าไปครับ12 ต้นของเรานะครับ12 ต้นของเรา กับรายการแบบว่า ยาวๆ สวยๆอย่างนี้กันเลยนะครับ นี่นะครับ ยาวๆสวยๆอย่างนี้นะครับ
ขาด ขาด
เราจัดไปแบบถูกๆเลยนะครับ ลูกค้านะ
เฮ้ยมันกินรอบ
12 ต้น 15,000นะคะ ลูกค้าไม้แดงไม้เต็งนะคะ สวยๆนะคะ อันนี้รอดเราจะเป็นไม้สักนะคะ ข้อ2เราเป็นไม้สักนะคะนี่ อ้าวนี่ เอาเสาลงกันแล้วนะคะนี่นะคะ
เฟิร์สระวัง
โอ้ยเฟิร์สลูกเตะเอาดีมากไอ้น้อง
โอ้โหดูตีนเสาตัวดิ
เสาจะเป็นบัวนะคะ แล้วก็ตีนเสาจะเป็นวัว แล้วก็ความยาวก็น่าจะอยู่ประมาณ5 เมตร 50นะคะ แล้วก็เสาดั้งที่กำลังงัดกันอยู่นี่คือ6 เมตรนะคะ ลูกค้า6 เมตรแน่ๆอยู่แล้วนะคะนี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะสำหรับเสานะคะ รับรองได้ไม่มีปลวกแม้แต่ตัวเดียวนะคะ ลูกค้ารับรองเลยสำหรับ12ต้นนี้นะคะ ยาวๆ5 เมตร 50ถึง6 เมตรนะคะ ลูกค้า โทรมาด่วนนะคะด่วนด่วนจีเลยนะคะด่วนจีนะคะ ลูกค้านะ ขอบคุณมากๆค่ะ